ก็ขอสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ผมนาย tanasan kampeerabawong นะครับ เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ชำนาญงานนะครับ เทศบาลตำบลกลางดงนะครับ เนื่องด้วยนะครับมีหนังสือกรมส่งเสริมเนาะนะครับนะครับที่ ให้เราจัดส่งข้อมูลแนวเขต นะครับหนังสือจากกรมส่งเสริม นะครับเลขวหนึ่งแปดศูนย์สามนะครับลงวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับสองห้าหกห้านะครับการจัดส่งข้อมูลแนวเขตนะครับเพื่อเตรียมความพร้อม นะครับบูรณาการงาน ทะเบียนทรัพย์สิน นะครับซึ่งในหนังสือนะครับขอความร่วมมือให้เทศบาลนะครับและ ออปทนะครับจัดส่งข้อมูลแนวเขต นะครับผ่านระบบกลางนะครับหรือในระบบ info นะครับภายในวันที่สิบเอ็ด นะครับซึ่งผมอัดวันนี้ก็คือวันที่สิบ นะครับ ภายในวันที่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งหลายๆที่นะครับได้รายงานไปแล้ว <coughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องไปดูด้วยว่าที่ท่านรายงานนั้นมันถูกต้องตาม ที่คู่มือของกรมเขาให้กับหนังสือตัวนี้มาถูกต้องไหม อ่ะนะครับ ก็บางที่ก็จะมีการรายงานไปเนาะ นะครับรายงานไปแล้ว นะครับ รายงานนะครับการรายงาน นะครับการรายงาน นะครับ ทีนี้ครับเรามาดูว่าเวลาเรารายงานหรือ อัปโหลดไฟล์เข้าไปแล้วเนี่ยอัปโหลดไฟล์แนวเขตของเราเนี่ย นะครับเข้าไปแล้วเนี่ย นะครับ เราจะไปดูที่เว็บไหน นะครับเราจะไปดูที่เว็บไหนว่า แนวเขตของเราเนี่ย มันขึ้นในระบบ ของกรมส่งเสริมหรือยัง นะครับ กรมส่งเสริมนะครับ นะครับ ได้ให้ท่านตรวจเช็คจากเว็บไซต์นี้ครับ เว็บไซต์นี้ นะครับ ว่าแนวเขตการปกครองของท่านเนี่ยที่รายงานไปเนี่ยได้ขึ้นในระบบหรือยัง นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นะครับ เอาไปนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือเว็บไซต์ในการเช็ค แนวเขตของเราที่รายงานผ่านระบบ info นะครับ ก็อย่างแรกนะครับตรงนี้นะครับปุ่มนี้ นะครับการค้นหาง่ายๆนะครับท่านคลิกปุ่มนี้ก่อน นะครับเสร็จแล้วให้ท่าน นะครับติ๊ก ให้เหลือจังหวัดอันเดียว นะครับติ๊กขอบเขตออกก่อน นะครับ เวลาการหาง่ายๆเนาะอ่ะทีนี้ก็จะเหลือแต่ขอบเขตจังหวัดละ นะครับขอบเขตจังหวัดของท่านละ นะครับอย่างของผมเนี่ยก็จังหวัดสุโขทัยเลยครับผมก็จะไปที่จังหวัดสุโขทัยครับ เจอจังหวัดสุโขทัยผมแล้ว นะทีนี้ผมอยู่เทศบาลตำบลกลางดงเนาะ ต่อไปผมก็จะไปคลิกเลยครับ ขอบเขตครับที่ผมได้รายงานไปก็คือตัวนี้ นะครับ ก็คลิกตรงขอบเขตครับ นะครับ แล้วก็ หมุนเข้าไปครับซูมเข้าไป นี่ครับ ของเทศบาลตำบลกลางดงผมคือ ผม ของผมเนี่ยรายงานผ่านในระบบ info นะครับ นะครับ ระบบ info นะครับ ส่วนหลาย ๆ ท่านซึ่งมีคำถามบอกว่ารายงานไปแล้ว แต่ทำไมยังไม่ขึ้นเนาะ ซึ่ง กรมก็ได้แจ้งมาดังนี้ครับว่า นะครับหนึ่ง อ่าสอง นะครับ เมื่อออกรายงานใน Excel แล้ว ให้ท่านเช็คดูในช่องข้อมูลแผนที่แม่บทอปท ชั้นข้อมูลแนวเขตอปทหากไม่มีรายละเอียดในช่องนี้ ให้ถือว่ายังไม่ส่งข้อมูลนะครับ วิธีการเช็ค นะครับ นะครับ ส่วนที่ สี่ นะครับ ส่วนที่ สี่ หลาย ๆ ท่านสอบถามมานะครับ ทั้งนี้อปทที่จัดส่งในระบบ info กรมจะดำเนินการตรวจสอบและนำขึ้นหลังจากวันที่ สิบเอ็ด ครับ ก็คือวันที่ในหนังสือ นะครับ ซึ่งผมอัดวันนี้คือวันที่ สิบ นะ นะครับ พรุ่งนี้คือวันที่ สิบเอ็ด ตามหนังสือสั่งการก็คือวันสุดท้าย นะครับ เพราะว่าแล้วที่สำคัญที่สุด ตอนที่ท่านอัพไฟล์ข้อมูลเข้าไปในระบบ info ครับ ท่านต้องเช็คให้ดีด้วย นะครับ ว่าท่านได้รายงานตามคู่มือที่ของกรมส่งเสริมเข้ามาไหม เนาะ นะครับ หากท่านมีข้อสงสัยก็ สอบถาม โทรโทรสอบถามกรมส่งเสริมก็ได้นะครับ หรือจะสอบถามผ่านทางผมก็ได้เนาะซึ่งผมอ่า ต้องบอกก่อนว่าผมรายงานผ่านในระบบ info นะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ ก็เพิ่งมาเช็คดูอัพขึ้นเหมือนกันนะครับ หากทางใดมีข้อสงสัยก็ทักสอบถามมาใน inbox Facebook นะครับ หรือว่าถ้ามีไลน์ก็ทักไลน์ผมมาก็ได้นะครับ วันนี้ก็ต้อง ขอสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ